สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน คนเกษตรมือใหม่นะครับ เหมือนเดิม วันนี้มาตัดหญ้า <laughs> วันนี้มาตัดหญ้า คันแทแทคันนา อ่าคันนา อ่าตัดเสร็จแล้วอ่าเพิ่งเสร็จนะครับ อ่าเดี๋ยวดูก่อนครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ ตัดหญ้า ให้ให้ให้ ให้กับอ่าคันนานะครับ วันนี้นะครับ หลังจากพักพักมาสักครู่ก็เลยก็เลยมาพรวนดินนะครับ พรวนดินให้กับอินทผลัมนะครับผม อินทผลัมผมพรวนให้แล้ว ตอนนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ ก็คงครบรอบใส่ปุ๋ยพอดี เนี่ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด ใส่ผมก็จะใส่ ประมาณ ยี่สิบวันครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบวันนะครับ ประมาณอ่าไม่ไม่ไม่อยู่ระหว่างนี้นะครับอ่าวิธีการใส่ปุ๋ย อ่าเมื่อกี้ผมได้พรวนดินไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ พรวนดินให้กับอินทผลัมไปแล้วนู่นนะครับ พรวนดินให้แล้วนะครับ อ่าใส่ปุ๋ย ก็จะเป็นอินทรีย์อัดเม็ดครับอินทรีย์เม็ด ก็นี่ครับ ก็ประมาณนะครับ ต้นขนาดนี้ผมก็ใส่ประมาณ กำกำมือหนึ่ง นะครับกำมือหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ไปต้นใหม่นะครับวันนี้มาใส่ปุ๋ย เนื่องจากว่าตัดหญ้าให้กับ ให้กับเอ่อคันนานะครับใส่ก็ใส่บริเวณอ่ารอบๆทรงพุ่มนี่แหละครับ นะครับ รอบๆทรงพุ่ม ก็ สองต้นนะครับสองต้นประมาณสามกำมือนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับอินทรีย์อัดเม็ดเนี่ย นี่นะครับท่านผู้ชม อ่า ตัดหญ้าอ่าคนคนข้างนาก็ตัดเหมือนกัน <laughs> เอา เอาต้นนี้ลืมตัด ลืมตัดใบเลี้ยง อ่าต้นนี้ อ่าตัดใบเลี้ยงหน่อย เอา ตัดใบเลี้ยงครับใบเลี้ยง อ๋อ อ่าตัด ไปก่อนนะครับ เก็บแล้วอ้าวใส่ปุ๋ย นะครับก็ประมาณ รอบๆทรงพุ่มอ่า อ่ากำหนึ่ง กำกำก็ไม่ได้แน่นนะครับกำหลวมๆก็พอดีพอดี พอประมาณนะครับนี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับอ่าใส่ ต้นนี้เรียบร้อยสองสามแล้ว อ่ะ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เป็นอินทผลัม ที่เพาะจากเมล็ดนะครับที่ปลูกไว้ ก็ประมาณ ตอนนี้ อายุนะครับอายุท่านท่านผู้ชมอายุเขาได้เพิ่งได้ อายุหกเดือนแล้วอ่าหกเดือนหกเดือนนะครับผม อายุหกเดือนแล้ว ซึ่ง ผมก็ ทดลองปลูกนะครับปลูกทุกอย่าง <laughs> ปลูกแทบทุกอย่าง <laughs> อ่าเนี่ยครับกำมือประมาณนี้ ก็ไม่ถึงกับกำกำแน่นนะครับก็ประมาณนี้ โรย โรยรอบๆก้นทรงพุ่มเขานี่แหละครับ โดยรอบทรงพุ่มเขา อ่าผมปลูกไว้ที่นี่นะครับ นี่นะครับ พรวนดินให้แล้วก็ถือโอกาสใส่ปุ๋ย อ่ามาตัดหญ้า คันนา อันนี้ใส่หรือยังอ๋ออันนี้ใส่แล้ว อ่าต้นนี้ต่อไป นี่นะครับ ก็มาใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้สวยๆงามๆก็บอกเขานะครับท่านผู้ชมผมก็พูดของผมไปเรื่อย <laughs> อ่า ปุ๋ยอินทผลัม ก็เป็น อินทผลัมที่ เพาะจากเมล็ดนะครับก็ ซื้อมากินกันก็ ก็เลยลองเพาะดูก็เลยว่าเออ พอเขาเกิดขึ้นมาก็ อ่ะปลูกซะหน่อยนะครับ เผื่อได้อยู่ได้กินนะครับ ปลูกไว้กิน ก็ เป็นสายพันธุ์ บาฮีนะครับบาฮีเหลือง บาฮีเหลืองลูกโตนะครับ อ่า ก็ลองดูนะครับท่านผู้ชม อ่าจะเป็นยังไงให้เขาโตมาก่อน ให้เขาติดลูกก่อนค่อยว่ากัน <laughs> อ่า โอ้ฝนก็จะมาแล้วครับมืด มืดมาเลยอ่ะ ใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เนี่ย อายุหกเดือนนะครับ ซื้อมาเอ่อ เพาะ เพาะเพาะเองนะครับเพาะเอง ผมก็เพาะแล้วก็ จัดการเอามาปลูก ตอนปลูกก็ต้นไม่ใหญ่นะครับต้นเล็กๆปลูกต้นเล็กเลย ต้นประมาณนิดเดียวครับต้นประมาณ นิดนิดเดียวเล็กๆเลยผมปลูก เพาะพอขึ้นมาสักพักก็ ปลูกเลยนะครับผมปลูกเลย เนี่ยโรยโรยไป ให้ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับผม ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด ทำท่าจะตกจริงๆครับฝน อ่าแค่นี้นะครับเรียบร้อยอ่านี่อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้ว <laughs> ไปอ่า นี่ครับนาข้าวมีแต่หญ้า ฝนมาเดี๋ยวจะมาไหมเนี่ย เนี่ยมืดมาเลยนะครับ อันนี้ก็ มะนาวอ่าอันนั้นก็มะละกอ อ่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ยมาตัดหญ้า <laughs> มาตัดหญ้าแล้วก็ถือโอกาสใส่ปุ๋ยอินทผลัมไปในตัวเลย พร้อมๆกันนะครับ ได้ครบรอบจังหวะเข้าพอดี อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ใส่ปุ๋ยนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับที่ติดตามชมครับผม